สวัสดีครับ FC เช้านี้นะครับ เดินทางไปที่ กรมบังคับคดีบางขุนนนท์บางกอกน้อยนะครับ ก็มาถึงราชดำเนินกลางนะครับ จะข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าดูวิว อันนี้คือ ต้นไม้นะครับที่แนวถนนราชดำเนินเห็นไหมครับ ก็ด้านหน้าก็ประดับธงชาติเนาะริ้วธงชาติของ เฉลิมพระเกียรตินะครับร.10ที่ประดับไว้นะครับ ตรงนี้ตัดเป็นชาดัดตัดเป็นพุ่มวงกลมสวยงามแล้วก็ต้นกฤษณาตรงกลางนะครับสวยงามมาก นี่เห็นไหมครับเป็นพุ่ม ต้น ฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นเป็น เรียกว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเดิมเนาะตึกฝั่งนู้น ใครที่มาสนามหลวงมีที่จอดสามารถจอดได้นะตรงนี้จะเป็นที่โล่ง เป็นลานจอด อากาศครึ้มๆไม่มีแสงแดดเลยนะครับเมื่อคืนก็ฝนตกหนักในกทม.อาจจะไป กรมบังคับคดีบางขุนนนท์แล้วก็ มาที่สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานคร ตรงปากคลองตลาด นะครับ จากนั้นก็จะมาเขตวังทองหลางคัดทะเบียนราษฎร์3ที่นะครับวันนี้ ถ้ามีเวลาก็อาจจะวิ่งไปรับเอกสารที่ศาลแพ่งมีนบุรีอีกที่หนึ่ง ไปยื่นกรมบังคับคดีที่ มีนบุรีนะครับ ดูก่อนว่าจะทันไหมนะครับ FC เพราะว่า วิ่งหลายพื้นที่เนาะแล้วก็ห่างไกลห่างกันมากนะครับ ระยะเวลาในการติดต่องานก็ไม่เหมือนกันอาจจะไม่ทัน ถ้าไม่ทันก็จะไปวันจันทร์ จันทร์มีศาลเสร็จจากศาลก็จะไป ศาลแพ่งมีนบุรี น่าจะเป็นช่วงบ่ายวันจันทร์นะครับ เสร็จจากศาลแล้วก็จะไปยื่นเอกสารเพื่อที่จะ ยื่นขอบังคับคดีตั้งเรื่องยึด ห้องชุดใน e-filing นะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับสิ่งฝั่งนู้นก็รถเมล์วิ่งเนาะตึกสวยงามมากก็เขาเหมือนโรงแรมเหมือนเกสต์เฮาส์เนาะฝั่งนู้นเห็นไหมครับ เหมือนทรงโรมันสวยงามมาก ทาสีออกครีมสีออก สวยนะครับสีตัดกับธรรมชาติใบไม้ เหมือนเมืองนอกเลย ให้ดูบรรยากาศนะครับเช้านี้นะครับ หลังจากที่ฝ่าจราจร ดงรถติดถนนเพชรบุรีก็ทะลุมาถึง ถนนราชดำเนินกลางก็มาจะขึ้นสะพานพระปิ่นเกล้าสมเด็จพระปิ่นเกล้า ข้ามไปยัง ถนนจรัญสนิทวงศ์ก็จะไป แยกบางขุนนนท์นะครับก็จะเข้าไปกรมบังคับคดีกรมใหญ่ ก็ทักทาย FC นะครับ สั้นๆหรือธงชาติสวยงามเนาะ สั้นๆเลยเช้าวันนี้วันศุกร์แห่งชาติด้วยรถติดแล้วก็วันลอยกระทง เห็นเด็กๆพ่อแม่ผู้ปกครองพาลูก ไปงานลอยกระทงจัดที่โรงเรียนเนาะ ตอนเย็นก็ตามบึงคลองต่างๆในสวนสาธารณะหรือ ที่ เป็นคลองเช่นคลองแสนแสบเป็นต้นนะครับแนวตลอดคลองก็จะมีการลอยกระทง ก็ฝาก FC แค่นี้ครับสวัสดีครับ